สวัสดีครับ ครับ เนี่ยอยู่ดีมากครับ
เลื่อนเข้าไป
ครับผม อ๋อไม่เป็นไรครับพี่เนี่ยผมอยู่ห้องท่านผู้การ ผู้บัญชาการ ครับครับ
เนี่ยผมขออนุญาต
ที
ที่จะเอาเป็นแปลใช่ไหม
ทำแผนที่เองไหม
ครับผม
ใช่ป่ะใช่
ครับผม ครับ
ครับครับ
ทำแผนที่เองป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่พนักงานเขียนที่เก่งเลย
อ๋อผมให้น้องที่มันกราฟิกครับทำครับแต่ผมต้องบอกมันว่า
ไม่ของนิว
ครับผมเดี๋ยวเอาวันนี้ให้จบ
ลงวิชา ยังไง
ครับเข้าใจเข้าใจ
แก้แล้ว เอาน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าๆดีกว่า
แน่นอนถูกต้องถูกต้องครับ
ผมจะแก้ใส่เลขยังใส่ไม่ได้ข้างใน
ไม่เป็นไร
เนี่ย
เอางี้ออกกันก็ได้พี่เดี๋ยวผมทำให้
หนูคำนวณสุดท้ายได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รับรองรับรองพี่
ฮะ
คำนวณความเร็วได้เท่าไหร่ตอนนี้
ผม อ่า อ่ะ
ตัวเลขเหรอตัวเลขแก้ได้สิ
หรือเราคำนวณไว้
ตัวเลขแก้ได้ แก้ไม่ได้เหรอ
ได้ประมาณเท่าไหร่
ตัวเลขในเนี้ย
เอาอย่างที่ว่าทำอันใหม่ใช่ไหมฮะ
ผมว่าไม่ต้องเดี๋ยวเลขา
อ๋อยัง
ยังไม่
หรือว่ารับก่อนว่าให้กับเอารับซีดีมาตรวจสอบจานเขาว่า
อ๋อ รู้แล้ว มันแก้ได้แต่กลัวแก้แล้วจะยุ่งกว่าเดิม
ครับพี่ น่าจะดี
นั่นแหละฮะ
ยังไม่ได้คำนวณ
จบ
ไม่เป็นไรครับ
ต่อเลยฮะ
อ๋อ
เพราะวันกับ เคลียร์งานอื่นงานอีกสี่แปด
ไม่แล้วทีนี้วันนี้คือสอบปากคำนี่คือ ประเด็นว่ารับซีดีมาตรวจเพิ่มใช่ไหม
ครับวันแรกก่อน
ใช่
โอเค
ครับครับ
แต่ยังไม่ตอบต่อเลยใช่ไหม
ยังครับยังหรือจะต่อเลยก็ได้ครับ
ล่ะ หนูจะตอบไหมหรือว่าต้องไป
จะรับ
ใช่ใช่ไม่ต้องพี่
คำนวณก่อน
คำนวณหรือยังครับ
คำนวณจังยังไงพี่ยัง
อ๋อเหรอ
ให้อัยการ
ก็ได้
ก็ต้องนัดอีกทีหนึ่ง
เยอะอีก
เขาอ้างเหตุผลว่าสาเหตุที่ทำเป็นเพราะอะไร
ครับ เอางี้ดีกว่าเนาะ
แล้ว
ได้ครับ
อ่าพี่
ทำไมถึงเป็นคำนี้คำนวณแบบ
อันนี้แรกอันนี้
สูตรเดียวกันนั่นแหละพี่มัน
คืออะไรเนี่ยสอบปากคำประเด็น
คุณแทนค่าผิด
พี่จะได้ตามทันด้วยพวกนี้
อ๋อคือ
ครับครับประเด็น
เขียนให้มันออกยากหน่วยได้ไม่เสียด้วย
ที่ว่าพนักงานสอบสวนเอาแผนที่เกิดเหตุ
มาให้ดู
เอารูปความเสียหาย
อ่า
ขับมาให้ทางธนสิทธิ์ดู
ครับพี่
อืม
ประกอบว่าแล้วก็ให้ความ
อ่า
ใช่ใช่
เห็น ในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งธนสิทธิ์ออกรายงาน470ไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ฮะ
แล้วทีนี้ประกอบก็คือยืนยันรายงานเดิม
ก็ใช่
เอ่อ
นอกเหนือครับอันนี้คือตามคำสั่งอัยการสูงสุดที่เพิ่มเติมครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็จะมีประเด็นคำถามว่าถ้าให้คำนวณความเร็วสามารถคำนวณได้วิธีอื่นไหมธนสิทธิ์ก็จะตอบผมว่าได้แต่ต้องเอาไป
เอาไม่มีอะไรพี่ก็เมื่อวานเนี่ยทั้งชุดอยู่นี่หมด
คำนวณดูก่อนต้องใช้เวลา
ก็
แต่เดี๋ยวดูให้พี่
อย่างเงี้ยครับ
คือรายงานฉบับแรกไอ้ที่177อยู่ในมือแล้ว
ได้ครับพี่ครับ
ใช่ครับ
จะไม่ใช้หรือว่าไงหรือว่า
ส่งไปแล้วครับใช้แล้วครับได้ใช้
ครับพี่ครับ
ใช้แล้ว
แล้วครับยื่นส่งอัยการแล้วครับ
อ๋อโอเค
ครับผมรับปฏิบัติครับ
ครับ ประเด็นที่จะสอบธนสิทธิ์วันนี้เนี่ยนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่า
ครับผม
อยากจะให้ยืนยันว่า
ไม่พลาดไม่พลาด
รถ ยนต์ไม่ได้ ขับชนมอเตอร์ไซค์แล้วลากมอเตอร์ไซค์ไปกับพื้นถนนตามที่เป็นข่าว
อาจารย์สั่งอย่างนี้ลูกศิษย์ไม่ต้องไป เสียดายแล้วครับพี่ สุดยอดครับพี่สุดยอดครับพี่ครับขอบพระคุณครับพี่ครับ
โดย ให้ ธนสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับดูแผนที่ที่พนักงานสอบสวนทำ
อืม
กับรูปถ่ายที่ธนสิทธิ์เขาเป็นคนดูเองถ่ายเอง
อืม
ประกอบความเห็นครับว่ามันมีรอยครูดบนพื้นถนนอย่างนี้อย่างนี้นะ ตั้งแต่จุดที่ศพนอนอยู่จนถึงจุดสุดท้ายที่จักรยานยนต์จอดอยู่เนี่ยไม่มีรอยครูดอีกนะ
อืม
ถ้า รถมันถูก ชนครูดไปจริงมันควรที่จะปรากฏรอยครูดบนพื้นถนนใช่ครับมันไม่มีครับ
ถลาย มีไหมมี skid mark ไม่มี
ไม่มีเพราะมันมีแค่
เฮ้ย แสดงว่าชนแล้วปุ๊บรถก็วิ่งไปคนก็ตกไป
เชื่ออย่างนั้นเชื่อใช่ครับเชื่อว่าอย่างนั้นครับเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
คือชนแล้วท่านชนปุ๊บเนี่ย คนเนี่ยดอนขึ้นไปบนกับไอ้ฝากระโปรง
ฝากระโปรง กระแทกกระจก
อืม
เพราะว่าจากการตรวจพิสูจน์เนี่ยมันปรากฏเส้นผม
ข้างหน้า
อืมอืม
กับรอยเลือดอยู่ที่กระจกด้าน
ครับ
อ่าโอเค
ซ้ายของนั่น
ครับ
คือมันชัดเจน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วอันนี้
ลองถามบชกที่มีคนโทรมาฝากเรื่องปืน
มันตรวจวันที่เกิดเหตุนะ รถฟ้าเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในสำนวนแล้วก็เมื่อ3
เรื่องใบพก
ปีที่แล้วนะ
ครับ
นี่คือหลักฐานที่แต่ สิ่งที่อัยการถามเนี่ยอัยการไม่เข้าใจ อัยการดูแผนที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเข้าใจว่าพอชนปุ๊บเนี่ยรถมอไซค์เนี่ยถูกลากไปยาว
ติดหน้าลากไป
164.45 เมตร ซึ่งไอ้145 40 64.45 เมตรเอามาจากไหน มันอยู่ในแผนที่เกิดเหตุ
วัดระยะ วัดระยะ
แต่ ไอ้ 164.45 เนี่ยพอรถมันชนปุ๊บมันก็ไปคูดอยู่ 3-4 รอย ตามที่5 รอยตามที่แผนที่เกิดเหตุแล้วมันก็วิ่งด้วยความ
ไม่เฉียว
แรงเฉื่อยออกมาไปล้มลงอยู่หน้าซอย 49
ปากซอย 49
โอเค
ระยะที่มันไปล้มลงเนี่ยเขาวัดดูแล้วในแผนที่เกิดเหตุได้ 164.45 เมตรแต่อัยการ เขาเข้าใจผิด ว่าเขาสั่งมาเลยบอกว่าให้การที่รถของผู้ต้องหาที่หนึ่งขับชนแล้วคูดล่ารถจักรยานยนต์เป็นระยะทาง 164.45 เมตรเนี่ย ให้คำนวณความเร็วของไอ้รถคันนี้
คือ
นี่คืออัยการเข้าใจ ไอ้แผนที่เกิดเหตุผิดหมดเลย
อัยการมองแผนที่เกิดเหตุที่พนักงานสอบสวนทำ ดูจุดที่พนักงานสอบสวนสันนิษฐานว่าเป็นจุดชน
ครับ
คือจุดรอยเลือดกับจุดที่รถจักรยานยนต์จอดอยู่ครั้งสุดท้ายมันห่างกัน164ครับเขาก็เลยมองว่า
ครับ อัยการเข้าใจผิดหมดเลย
<laughs> อย่างนั้นครับเขาก็เลยมองอย่างนั้น
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่อะไรไม่รู้
เข้าใจผิดหมดเลยแล้ว หลักฐานพวกนี้เป็นหลักฐานการตรวจเช้าวันที่เกิดเหตุด้วยนะ
ไอ้เลข8
บันทึกที่ปรากฏในแผนที่เนี่ยมีบันทึกของชื่ออะไรนะคนตรวจชื่ออะไรนะ
ของพี่หายไปไหน เลข 9 ตัวที
นะครับ
ตรวจแผนที่เกิดเหตุที่ชื่ออะไรนะ
ทศพรนะ
คุณทัพทิมอะ
คุณอะไรนะ
ทศพรครับ
คุณทศพรเนี่ยตรวจแล้วก็ทำบันทึกไว้นะซึ่งคุณธนสิทธิ์เนี่ยที่บอกว่าละเอียดเนี่ยคือเอามาดูแผนที่เกิดเหตุตรงตามที่ทศพร
ทศพรทัพทิม
บันทึกไว้ในรายงานหรือเปล่าซึ่งมันก็ตรงกันหมด แล้วเราก็เลยชี้ให้เห็นว่าอัยการสั่งไอ้เข้าใจผิดแล้ว